สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดไก่ต้มโค้กพี่น้อง ไก่ต้มโค้กเป็นเมนูง่ายๆ ที่ว่าเฮ็ดให้เด็กน้อย หรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็มักกินเนาะพี่น้อง มันสิออกรสชาติหวานน้อยๆ แล้วก็มีความนัว มันเกี่ยวกับเฮาปรุงเนาะพี่น้อง แต่ต้มโค้กนี่มันสิได้ไก่มันยุ่ยแล้วมีหวานนิดๆ จากน้ำโค้กประมาณนั้นพี่น้อง คือล้างไก่แล้วเรียบร้อย ล้างหลายน้ำแน่เนาะพี่น้อง นี่ล้างไก่ ล้างให้สะอาด ใส่เทิงโต้นใหญ่ ใส่เทิงปีกน้อย โต้นใหญ่ก็นี่ ก็สิใส่ลงไปก่อนนี่ พวกนี้ ต้มสักพักหนึ่งก็สิใส่ปีกน้อยลงไปพี่น้อง ปีกน้อยก็กินแซ่บคือกัน แต่มันสิ เอิ้นได้ว่ามันสิสุกไวกว่าขาโต้นเนาะพี่น้อง ต้มน้ำแล้วเรียบร้อย น้ำก็สิเป็นต้มน้ำใส่คนอร์ทิ้งไว้จั่งซี้พี่น้อง รอน้ำเดือดก่อนจั่งสิใส่ไก่ลงไป เริ่มเดือด ซิดรสดีลงไปพี่น้อง ที่น้ำเดือดเนาะ เฮาก็ใส่ขาโต้นลงไปเลยพี่น้อง ใส่ขาโต้นลงไป มื้อนี้ก็สิใส่เป็นสามโต้นเนาะพี่น้อง ใส่เป็นสามโต้นใหญ่ ใส่ลงไปเลย ตื่มเกลือจักหน่อยพี่น้อง ใส่พริกไทย บ่มีสูตรตายโตเด้พี่น้อง กะเอา หลังจากนั้นก็ตื่มโค้กลงไปเลยพี่น้อง ใส่โค้กลงไป โค้กแล้วแล้วก็สิปิดฝาทิ้งไว้จักราวๆ 5 นาที แล้วค่อยมาใส่ปีก หลังจากที่ดูแล้วว่าไก่มันเดือดพอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง ได้ที่ที่เฮาสิเอาปีกไก่ตัวนี้ลงไปล่ะ มันสิได้เปื่อยแล้วก็สุกพร้อมกัน ปีกไก่ลงไปแล้วจ้า หลังจากนั้นก็มาปิดฝาถ่าอีกจักประมาณ 20 กว่านาที ก็สิเปื่อยตุ๋นพร้อมกินล่ะพี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้ข้อยลืมว่าข้อยอัดวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนช่วงแรกเนาะ บัดนี้ข้อยสิมาเล่าหลังจากขั้นตอนนั้นที่ว่าต้มไปได้สักพักหนึ่ง ใส่ปีกใส่นั่นใส่นี่ลงไป ก็สิมีการใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่ม แต่หั้นผู้ใดชอบกลิ่นน้ำปลาก็โรยกลิ่นน้ำปลา แต่งกลิ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ซึ่งมันบ่เค็มดอก เพราะว่าเฮาใส่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะ รอให้มันเดือดมันหยัง มันสิเข้าเนื้อไก่พอดี น้ำมันก็สิคล้ายๆ น้ำไก่ต้มน้ำปลาประมาณนี้ แต่ว่ามันสิบ่เค็มจ๋าหรือบ่เค็มโดดเหมือนไก่ต้มน้ำปลา มันสิออกมีความกลมกล่อม เพราะว่ามันสิมีความหวานของน้ำโค้กเนาะพี่น้อง ซึ่งเฮาใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อให้มันเป็นกลิ่น แล้วก็มันเป็นสีของมัน นี่ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ มันสิเป็นในลักษณะแบบนี้ น้ำมันก็สิสีสวยๆ จั่งซี้เลย หั้นผู้ใดมักรสจัดแหน่ก็สิโรยฮาดข้าวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง แซ่บเด้ บอก นี่ เฮ็ดยามใดหมดยามนั้น เฮ็ดยามใดบ่เคยว่ากินบ่หมดพี่น้อง ถูกใจทั้งเด็กน้อย ถูกใจทั้งผู้ใหญ่ ได้เวลาเช็คดูไก่แล้วจ้า โอ้ นุ่ม นุ่มเลย นุ่มเลยนี่ นี่นุ่ม นุ่มมาก ตุ๋นรออีกนิดนึง แต่ว่าเนื้อนิ่มแล้ว เสร็จแล้วก็จะดูน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ถ้าผู้ใดต้องการที่จะเฮ็ดคล้ายๆ กัน ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวัง